PSP 3000 อีก 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ เมมแปลง 32 กิกพร้อมเล่นนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่ขายถูกนะครับ มีตำหนิอะไรบ้างนี่เราไปดูกันในคลิปนี้ครับผม ก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็จะมีอยู่แค่เพียง 2 อย่างนะก็คือเป็นสายชาร์จแบบ หัว USB นะครับ ตัวนี้ครับก็จะมีเพียงสายชาร์จเท่านั้นครับ จะไม่มีสายลงเกมให้นะครับเป็นสายชาร์จแบบ USB ใช้ได้ปกตินะครับ เสียบกับอะแดปเตอร์มือถือก็เสียบกับปลั๊กที่มี ช่อง USB ก็สามารถชาร์จได้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 3000 นะครับ สีดำ Piano Black นะครับ เป็นเมม 32 กิกนะครับเดี๋ยวดูสภาพภายนอกกันก่อน ด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับ มีรอยสีลอกสีหลุดตาม สี Piano Black นะครับ มันจะลอกง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ จะประมาณนี้ไม่มีฟิล์มหน้าจอนะครับ มีรอยขนแมวค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีฝุ่น ต้องไปทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับD-pad นะครับอนาล็อกใช้งานปกติไม่มีเดินเองนะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสามเหลี่ยม XO นะครับ สี่เหลี่ยมก็ใช้งานได้ปกติกดเด้งทุกปุ่มนะครับ ปุ่มเมนูต่างๆก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็จะมีเป็นพวกรอย ขนแมวรอยขีดข่วนตามของมือสองนะครับ นี่คือส่องไฟให้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีเป็นรูหูฟังนะครับ เป็น serial number ก็ยังอยู่นะครับ ช่อง DC in ชาร์จไฟปกตินะครับ ด้านหลังนะครับ สภาพประมาณนี้เลยนะครับ จุดสังเกตก็คือตัวนี้เป็น ฝาแบตเทียบนะครับ ก็จะไม่มีคำว่า Sony ตรงนี้ นะครับ สภาพประมาณนี้เลยนะครับ ช่อง UMD นะครับ เปิดปิดได้ปกติมีสปริง ยังเด้งอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ทดสอบนะครับ ด้านบนก็มีเป็นช่อง Data นะครับ ไม่ได้ทดสอบลงเกมเช่นกันนะครับ เพราะว่าเกมเยอะแล้วนะครับ เครื่องนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา เปิดเครื่องดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าตำหนิคืออะไรนะครับ เปิดมาก็เห็นชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้จอเป็นเส้นนะครับ มีอยู่ประมาณ 3 เส้น นะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็สาเหตุที่ขายถูกก็ว่าจอเป็นเส้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ System Setting นะครับ ตัวนี้ ให้ทดสอบ RL ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นตั้งชื่อ RL กดใช้งานปกตินะครับ สังเกตดูว่ากดใช้งานปกติเลย นะครับ โอเค เรามาดูที่ Battery Information นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 35% นะครับ แบตตัวนี้ถือว่าอยู่ได้นานพอสมควรนะ ผมรับมาประมาณ 3-4 วันนะครับ ชาร์จทิ้งไว้ก็ ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ ถือว่าแบตไม่เสื่อมนะครับ ก็เอามาทดสอบเล่นประมาณชั่วโมงนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงนะครับ ก็ลดไปแล้วก็วางทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วันเพื่อทดสอบแบตก็ยังเก็บได้ดีนะครับ ถือว่าไม่แบตไม่เสื่อมนะครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่ได้ใหม่มากสำหรับแบตนะครับ ก็ System Information นะครับเป็น 6.60 Pro B10 นะครับ ก็แปลงเล่นผ่านเมมเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบที่ อนาล็อกกันต่อนะครับว่าอนาล็อกเดินเองไหมนะครับ นี้มันจะถามหา Wi-Fi นะครับอ๋อโอเคนะครับ ก็ พอเข้ามาหน้านี้ก็เห็นเส้นแบบชัดเจนนะครับเห็นไหม เส้นแบบชัดเจนเลยนะครับอนาล็อกไม่เดินเองนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงปกตินะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงปกตินะครับ ก็อนาล็อกก็ใช้งานได้ ปกติดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ Memory Stick นะครับ ตัวนี้เมม 32 กิกเกมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ใครที่ ไม่ซีเรียสเรื่องเส้นก็ถือว่าเอาไปเล่นแบบขำๆได้อยู่นะครับ เสียงอะไรต่างๆก็ปกติ แล้วก็มันแซดนะครับ เกมจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ได้เอ่ยชื่อเกมด้วยกันนะ จะได้ไปเร็ว นะครับ นี่ครับ ก็มีเกม ยอดฮิตต่างๆนะครับ Sonic พวกนี้นะครับ PES 2021 ก็มีนะครับ เป็นMost Wanted Naruto Naruto Hero 3 Naruto Hero นะครับ Moto Metal Slug นะครับMega Man นะครับ Mario Captain Marvel อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ เป็น GTA นะครับ God of War ก็มีนะครับDynasty Warrior ก็มีสามก๊ก Dragon Ball Evolution นะครับ Call of Duty Burnout นะครับ Bomberman Dragon Ball Assassin's Creed นะครับ เกมมินิเกมต่างๆ Seven Wonder นะครับ Mario Spider-Man นะครับ Tetris Pangya Harvest Moon นะครับเอา Need for Speed เอาStreet Fighter นะครับ แล้วก็เป็นเกม PS1 พวกนี้ก็จะเป็น Emulator พวกWonderSwan อะไรอย่างงี้ครับ วันนี้ผมไม่ได้ทดสอบนะครับ แล้วก็จะมีมินิเกมอีก เยอะนะครับเกมแบบค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องเอาไปทดสอบกันเองนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาทดสอบนะครับ ก็ ทดสอบเป็นบางเกมนะเพื่อดูปุ่มเฉยๆเดี๋ยวเราจะทดสอบที่ Burnout แล้วกันนะครับ จะได้ดู ปุ่มการใช้งานว่าบังคับได้ปกติไหมอะไรยังไงนะครับสำหรับPSP เครื่องนี้นะครับ ก็ตำหนิค่อนข้างชัดเจนนะครับ ปุ่มจอเป็นเส้นนะครับ ปุ่ม Home นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงปกติทุกอย่างนะครับ ปิดเสียงก็ปกตินะครับ ปรับแสงหน้าจอได้ปกตินะครับ New เดี๋ยวมาทดสอบโปรไฟล์ใหม่เลยนะครับ นี่ครับ การใช้งาน ปกติทุกอย่างนะครับ เสียดายตรงที่จอเป็นเส้นอย่างเดียวเลยนะครับ เครื่องนี้ เมม 32 กิกด้วยนะครับ เกมเยอะนะครับ มี อีมูเกมต่างๆด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างครบนะครับ เครื่องนี้ ใครที่จะซื้อไปเป็นอะไรอยากไปทดลอง ซ่อมจอเองก็ได้นะครับ ก็ราคา 999 บาท ก็ถือว่า คุ้มค่านะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกติเล่นเกมปกติเลยนะครับ ปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยใช้งานปกตินะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ทดสอบให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอดีว่าเกมเมื่อกี้มันมีเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ครับ ก็เลยไม่อยากทดสอบนานนะครับ ก็เครื่องนี้ก็อยู่ที่ 999 บาทนะครับ ได้ PSP 3000 เมม 32 กิก แปลงพร้อมเล่นนะครับ มีตำหนิที่จอเส้นนะครับ บางจังหวะที่เล่นเกมที่ไม่ได้จอขาวมากก็จะมองไม่เห็นเส้นเนี่ยมันก็จะ สีมันก็ทับๆไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่สนใจเครื่องนี้ก็ติดต่อมาที่ทางเพจ Facebook นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ